โลกชาวบ้านหลานชาวนาเนี่ยอยากมีอนาคตดีๆเนี่ยต้องบวชเป็นสมมาเนรแล้วเพื่อเรียนไม่ได้รับราชการต่อไปนี้ไม่ต้องเลยต่อไปนี้มาเป็ยนฐานได้ทุกอย่างข่าวดีมาบอกว่าปีนี้หรือต่อไปนี้เนี่ยทหารไม่ใช่ทหารแบบเดิมแล้วนะจะเป็นทหารที่มีโอกาสที่ดีในชีวิตเป็นบันไดสำหรับ เราที่จะมีอนาคตที่ดีขึ้นนั่นหมายความว่าเรามาสมัครฐานในปีนี้เนี่ยเราจะได้รับสิทธิพิเศษเยอะเลยอันดับแรกเลยก็คือเราเองจะได้มีรายได้ต่อเดือนเนี่ยนะไม่ต่ำกว่าเดือนละหมื่นบาทนะครับหรือรัฐบาลกําลังจะปรับเป็น1 1ึ0 0หบาทโดยซ้ําไปประการที่2เนี่ยเรามีโอกาสเรียนหนังสือจนถึงระดับปริญญาเอกได้หมายความว่าเดิมที่เราติดทหารแล้วเนี่ยเราต้องหยุดเรียนต้องดอก ต่อไปนี้เป็นอาหารปั๊บเรามาเรียนต่อในข่ายเลยเรามีระบบที่จะให้เรียนในระบบออนไลน์หรือหลายๆระบบเนี่ยจากม6จากสายสามัญแล้วก็ต่อไปปริญญตรีปรโทปเอกได้เพราะฉะนั้นการเรียนไม่หยุดชะงักและเรื่องที่3สามสำคัญที่สุดก็คือมีโอกาสอาชีพที่ดีได้รับราชการนะครับเดิมเนี่ยจะเป็นนายสิบนี่สอบยากเย็นปีนี้กองทะบกปรับใหม่ ให้ตั้งแต่สิบเปอร์เซ็นต์ทัพอากาศทับเรือประมาณเดียวกันไม่น้อยกว่านั้นตำรวจแถมมาอีกให้โอกาสตั้งเยอะเพวัะน,นั้นก็หมายความว่าคนที่ปลดประจำการสองปีเนี่ยเป็นนายสิบต่อได้ง่ายๆวันนี้หลายบริษัทกำลังมาเซ็น MOU กับกองทัพรับทหารแต่ถ้าไม่อยากออกยังไม่อยากไปไหนสองปียังไม่ปลดที่บ้านอยากเรียนต่อขออยู่ต่อได้จนถึงอายุเกือบสามสิบปีประการสำคัญอีกต่อมาก็คือคนที่สมัคร คนที่สมัครเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเลือกเลือกได้เลยว่าจะอยู่หน่วยไหนคนที่อยู่ร้อยเอ็ดเลือกหน่วยใกล้บ้านภาคเหนืออยู่หน่วยใกล้บ้านแต่คนไม่สมัครไม่ได้เลือกกับเขานะเหลืออะไรก็ต้องเอาตรงนั้นนะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยที่สําคัญมากๆก็คือ,อการมาเป็นทหารรุ่นใหม่เนี่ยเราจะได้รับเกียรติยศเกียรติภูมิที่เหมาะสมอย่างน้อยที่สุดนะครับคุณได้เครื่องราชพ่อแม่ของเราได้รับการเชิดชู แล้วเรากําลังจะปรับระบบรักษาพยาบาลกําลังจะปรับนะในปีต่อไปอาจจะได้ครอบคลุมถึงครอบครัวรับสมัครได้เมื่อไหอไร่ทาหารออนไลน์เขาสมัครไปแล้วจบไปแล้วแต่พวกเราที่เหลือเนี่ยสมัครเมื่อไหร่ครับ1-12เมษาวันนั้นเขาก็จะมีการตรวจเลือกทุกอำเภอเราได้รับหมายไปแล้วนี่จะเป็นหารกองเกินหมายที่จะต้องไปตรวจเลือกไปจับใบดำใบแดงอะ่ะไม่ต้องจับไปถึงเราเราสมัครเลยเพอสมัครปั๊บ เราก็จะรับสิทธิพิเศษมากกว่าคนที่ไปรอจับใบดำใบแดงเพราะนั้นเนี่ยโอกาสมาถึงแล้ว1-12ถึง12เมษาคิดซะวันนี้และวันนั้นเตรียมหลักฐานไปสมัครได้อนาคตที่ดีดูแลพ่อแม่ผู้ปกครองได้